เอามา deck อุลตร้าแมนกับ อะไรวะ deck อะไรวะ deck อะไรนะ มันชื่อ deck อะไรวะ เมอร์มิด้าแล้วกันอ่ะเมอร์มิด้า เปลี่ยน2ใบ จั่วเพิ่ม2ใบ ไม่ต่างอะไรจากเดิม <laughs> ไม่ต่างจากตัวที่เปลี่ยนไปตะกี้นี้
โอ้โห
พร้อมนะ ระดับแวนการ์ด อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์นิวเจเนเรชั่นฮีโร่
เอิ่ม
<laughs> ชื่อโคตรยาวเลย
เอิ่ม ไม่อ่านแล้วกัน
ชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรวะ เพียวกิตเตอร์อลิเซ่ มา เริ่มเลยไฟชุบตับต่ำ ผมเริ่มก่อน เป็นจัว ไลท์จี๊ดจัว โอ้แย่แล้ว กิงกะไม่อยู่ คราวนี้ไม่ได้จั่วเทพว่ะ
อะไร จั่ว สกิล จั่ว
โอเค
ทิ้ง ข้อ
อ่ะ
สกิล
อันนี้นับเป็นเกรดหนึ่งนะ อันนี้นับเป็นเกรดหนึ่งสามารถตีได้
ข้อให้นี่5,000
โอ้โห แห่เลย แห่เลยอ่ะ
เอ้า8,000
โอ้โห 8,000 ใช่ไหม ป้องกันเลยว่าป้องกันนะ ป้องกันแล้วกัน เช็ค ทิกเกอร์หยุดโลก
ก็ อย่าลืมเช็ค
เออ ลืม โทษที
อ่ะ10
เช็ค ฮิลทริกเกอร์ ฟื้นฟู1ดาเมจ พลังแวนการ์ด15
10 18
ช้าช้าหน่อยเพชร
ป้องกัน
จบแล้ว
เทิร์นจั่ว ไรอุลตร้ามังวิกตอรี่ คออุลตร้ามังกิงกะ กิงกะ เอาไหนดีวะ เดี๋ยวโอเค ตี วิกตอรี่ 12 ตีแวน
ไม่กาด
ได้เช็ค โอ้โห
เอ้ย
9,000 ตีนี้ เอาไป
โอเค
จบเทิร์นแล้ว
แอนดอ ไลท์ ข้อ
ตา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 
ขอสกิลจั่ว ทิ้ง อ่ะ10แวนการ์ด
ก่อนนะ มิด
ให้แถวนี้
โอเค
28 2 คิ
โอ้โห PG ไว้ก่อนหยุดโลก
18
เช็ค
จบเทิร์นแล้ว
โอ้วิกตอรี่ไปแล้วเนี่ย4ใบเนี่ย <laughs> ไลท์อุลตร้ามังกิงกะอิมาจินารีกิฟโปรเทคขึ้นมือ เฮ้ย อะไรวะทำไมสนามมันจะมิด
คนดูเขาจะว่าเราไหม แบบเสียงเบาเหลือเกิน
<laughs> ไม่ว่าหรอก สกิลของกิงกะวิกตอรี่เอาเรียกกันหนึ่งใบเข้าโซมันบวกคิ จากนั้นข้อ สกิลของกิงกะวิกตอรี่ถ้ามีกิงกะและวิกตอรี่หนึ่งในโซ แถวหน้าบวก10,000นี่แหละ22 2คิ เอาดิ
ไม่กัน
วินได ทิกเกอร์หยุดโลก <laughs> ดาวกันหนึ่งใบพลังข้างนี้ อ่ะ สองได้สองทิก
เทค
โอ้
เทคสองเอ๊ะ
โอ้ <laughs> 22 32
โอ้มันแรงจังอะ
ไม่แรงหรอก
ตีใส่ไหน
ใส่แวนการ์ด จบเธอแล้ว <laughs> ทิกเพิ่งมาโจทย์ได้ทิกแน่นอน ขอให้ได้ดอ ขอให้โจทย์ได้ดอเถอะ
ทำไมชอบ เล่นอย่างนี้นะ ไล่ ได้
กิฟฟอช
พิกเซล
ฟอช
นั่นแหละฟอสเหมือนกันเลยนะ
เอาไว้ข้างหน้าดีกว่า นี่สวยๆ
โอ้
สวยปะ ไม่เหรอ โอเค
ข้อ สกิลแวนการ์ดบวก15
โอเค
จั่วหนึ่ง
สกิลแวนการ์ดมันมีเรียกการ์ด5ใบเนาะบวก15แล้วจั่ว
อ่ะ
ต่อเลย
ปะโถฉันลืมอีกแล้วเอาใหม่ดิ
เอาใหม่ดิเช็คอะไร
อ่ะ48แวนการ์ด
โอ้แม่งการยืม13,000เลยเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้า
โอ้
48เท่าไหร่นะ
48
กี่คี
ไม่มีคี
ปล่อย ได้คีแน่เลย
เช็ค
แต่คีภาควีนั่งสวยเนาะ
เช็คเช็คดอ
เนาะทิกเกอร์ภาควีแม่งสวยอะ
พลัง ให้ด้านนี้
ว่าไหม
จั่วหนึ่ง
ทิกหยุดโลกโอ้ไม่หยุดโลกว่ะ โอ้ไม่นะ
18เรียกการ์ด
เฮ้ยอย่าทำร้ายเรียกการ์ดสิ ยุ่งกับแวนการ์ดคนนี้ก็พอแล้ว22
28เรียกการ์ด
เฮ้ย เดี๋ยวจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมปล่อยก็ได้
จบเธอละ
ไม่น่าเอามือไปกาดเลย นั่นจั่ว คออุลตร้ามังกิงกะ ไป2-2ทีหนึ่ง ขี้ตายนะขี้ตายนะบอกก่อนขี้ตายนะ
หมายคิดยังไง คิดยังไงดีเอ่ย
<laughs> โดนขี้ตายนะ
ไม่ป้องกัน
ตายซะ นี่คือไซโคเรียของผม
ไม่มีหรอกคีอะ
critical trigger เยี่ยมพลังข้าง
แหมฉันอาจจะได้ฮิวก็ได้
อันนี้เอาเป็น draw trigger แล้วกันเนาะ เอ้าไม่ได้ โอเค อันได้คีย์มาอย่างเดียว
เอ๊ะ
ตายซะ
ยัง
ตายตายตาย
แหม ยัง ไง
<laughs>
ขอโทษ
เอ๊
เออ
เห็น
บอกแล้วอยู่ตาย
ไม่เห็นแบบนี้
ไม่อะไรหรอก
ดูหน้าผู้เข้าแข่งขันมัน
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ไม่ต้องอย่าเดี๋ยวเขา
เอาเก็บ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 อ่ะ มาจั่วเลยจั่วเลย จั่ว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 
โอเค
เปลี่ยนสามใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยใครไปยิงนกแถวนี้วะ
มาเถอะแหม
ไม่เกรงใจกูเลยใช่ไหมสองเลยไปชุบข้างล่างเลยข้างล่าง1 2 3เอาใหม่1 2 3 3ผมเริ่มก่อน จะโกงเลยจะโกง ไลฟ์เป็นอุลตร้ามังกิงกะ ดอด้วย skill จบเธอนะ
แลนดอ อืม ไลท์สกิลจั่วสกิลตัวนี้
อ่ะ
จั่ว ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ทิ้ง อืม ข้อสกิล
โอ้แห่อีกแล้ว
ข้อ
เอา <laughs> เหมือนเดิมเป๊ะๆแค่เปลี่ยนจาก critical เป็น heal
เฮ้ย อย่าพูดมาก
เหมือนเดิมเป๊ะเลย
ขอสกิลจั่ว
ถ้าได้เอาขึ้นมือมันอะ
ไม่
ก็เสียไปฟรีๆเลย
อืม
<laughs>
มันช่วยไม่ได้บางที
โอเค
ทิ้ง ข้อให้5,000ตัวนี้
ทิ้งเพื่ออะไร
มันให้จั่วแล้วทิ้ง
อ๋อ
มันน่าเศร้าตรงนั้นแหละอ่ะ8
พลิกหยุดโลก
เอ๊ะ
พลิกหยุดโลกจะมาแล้ว
เหรอ
เออ
18
ไม่เชื่อผมเหรอ
เวลาเช็คอย่าเอามือบังวางปล่อยไว้เลย
เฮ้ยกินกาติกาสองไปแล้ว
18
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูไม่อ่ะหน่อยแล้วกัน นั่นแหละ
จบเธอละ
โอ้โห1 damage 30เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอบอกให้เจอ ข้อ
เพชร
ride วิกตอรี่
เวลาเช็คอะ
ข้อ รอสโซ
วางไว้เลยอย่าเอามือบัง
ตรงนี้เหรอ
ใช่ เพชรมันเอามือบังเขามองไม่เห็น
ข้อออฟออริจินขอแห่บ้างนะ ตี8
อืมให้
ไม่ต้องให้หรอก อ่ะ ตี9
อืม
ตี12เช็คเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย trigger หายไปไหนหมดอ่ะ
เท่ากันแล้ว
จบฉัน <laughs> trig หาย
ดีแล้ว
อะไรวะ
ไลท์
เป็นการโจมตีที่แบบรู้สึกแบบ มันไวที่สุดแล้วอะ <laughs> แม่งถามได้แบบโคตรไวเลย
อ้าว10
มิด
นี่ เอ๊ะ นับเลขไม่เป็นเดี๋ยว
ยังไง
13
Intercept skill ของ Off Origin บอกว่าถ้ามี Ultra New Generation Fight อยู่ใน soul ได้รับ Intercept
ขี้โกง
ไม่ขี้โกงเหมือนมุกอ่ะ
18
ปล่อย
จบ
โอ้กรุ๊ปไม่นะ ได้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ไว้เป็นอุลตร้ามังกิงกะแถวหน้าบวกหมื่น มีเจเนอริกิฟโปรเทครับไปซะรับไปเต็มเต็มซะ18,000ตี
อะไรอ่ะ
18,000
อะไรอ่ะขี้โกงอ่ะ
เอ้าไม่ได้หรอกครับ
โอ้ย เอ๊ะ
19,000ตี
เออ
ตายซะ2-2
ยี่
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้กี่โกงอ่ะ เช็คเช็คก็เช็คดอทิกเกอร์แล้วก็หนึ่งใบพลังแวนนับ
ตีอะไรหมื่น
5 damage แล้วนะจ๊ะ
5-4 damage ตีบวกหมื่นนะ เออดีมันต้องอย่างนี้ดิวะมันต้องอย่างนี้ถึงจะสมน้ำสมเนื้อ
ไลท์
อ๋อมาอีกแล้วโอ้โหตัวดีตัวเดิม
อ่ะกิฟต์ ข้อ
โอ้เสียฮิวไปแล้ว
สกิล
อุ้ยนี่15,000เหรอโอ้ก็เท่ากันนี่หว่า จะตกใจทำไมวะ
ได้5,000ได้ตัวหนึ่ง ข้อ สกิลแวนการ์ด เดี๋ยวบวก15ตัวหนึ่ง แล้ว อ่ะ ได้แล้ว48
โอ้ no ยังไงทำอะไร
แค่นั้นแหละ
กิฟต์ เดี๋ยวกันนะขอทิ้งก่อนนะอ่ะ
เช็คหิว
เฮ้ย
หิวด้านนี้บวก10ไอ้ด้านนี้ดีกว่า ขี้
โอ้ไม่นะ
ด้านนี้บวกขี้ด้วย ฮัลโหล
มาติดต่อ โอ้ย
28
28นะ intercept 22ป้องกันเพิ่ม
โอ้ อ้าว 3-2 2 ขี้
ฮะ ตีโคตรแรงเลย32เหรอ PG ไปแล้ว
จบเทิร์นละ
เทิร์นจัว ตายซะ นี่ ตึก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 19ตี
มันตีแรงจังอะ
อ้าวก็บวก 10,000 อะตลอด turn อะตลอด turn เรา นี่แหละถึงเป็นทำไมตาย
Intercept
โอเค22ตี
Perfect guard
เอ้ยมีไปกันหลายใบยังวะ ขอฮิวบ้างวะขอฮิวบ้างวะขอฮิวบ้างเหรอวะโอ้โหไม่มีเลย22ตี
อ่ะปล่อยได้
แพ้กูตาย
ยังหรอกแหม
ตาย
ยังหรอก
โอ้โห เสื้อสู้กับฟอสนี่มันลำบากจริงๆเลย
ข้อ ข้อ สกิลแวนการ์ดจัวหนึ่งได้อีก15เอ้ย48แวนการ์ด
โอ้ holy shit เมื่อกี้เช็คก็เจอคีย์ไปแล้วใช่ไหม ปล่อย
เฮ้ยเช็คคิริโฮ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทีแวนพลังหมื่นได้ดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะเช็ค ฮิวมาแน่นอนเฮ้ยเรียบร้อยอ่ะ เฮ้ย
พอแล้วละ